ไหลนองทองไหลมามั่งมีสีสุขภูตผีปีศาจสิ่งไหนไม่ดีอย่าได้เข้ามาก้ำกลายเดินทางไปเหนือไปใต้ตะวันออกตกแถวคลาดปลอดภัยมีโชคมีชัยนอนหลับฝันดีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนฝันได้เงินแสนตื่นมามีเงินล้านวิ่งเข้าใส่บ้านใส่เรือนจะไปประกอบธุรกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงได้ปราศจากอุปสรรคพยาอันตราย
อ๋อ ข้างล่างเป็น
หลวงปู่รอดเหมือนกันค่ะ
ข้างล่างเป็นเหรียญหลวงปู่รอดนะครับป้า แล้วก็มีตะกรุดเหรอฮะ
ก็หลวงปู่ตะกรุดก็ตะกรุดหลวงอาจารย์ปัจจุบันค่ะ
อ๋ออันนี้ 2,000 บาท
จ้ะ
ได้ชุดนี้เลยครับ
ค่ะทั้งชุดค่ะ
โอ้ยไม่แพงเนาะ
อันนี้ 3,060นะ
รอตั้งแต่เมื่อไหร่คุณป้า
อ้าว
ปี 60อ๋อ3
จ้ะ
ปีแล้ว
ค่ะ
นะ60 61 62เข้าปีที่3แล้ว และ องค์นี้ครับ
3,200ค่ะ
3,200ข้างล่างเป็นไงป้า
เหมือนกันค่ะเหมือนกัน
เป็นป้าช่วยยกให้ดูหน่อย อุ้ยมีตะกรุดด้วย
นี่
แล้วก็มีเหรียญหลวงปู่2 เหรียญ
2 เหรียญ
อันนี้ 3,200 3,200มีฐานด้วย
3,200 จ้ะ
โอ้เป็นมวลสารโลหะอะไรครับ
ของไอ้เขาเรียกชนวนเนี่ย
ชนวนจากที่ไหนฮะ
ของปู่ด้วยแล้วเขาเอาทองเหลืองส่งทุกทั่วประเทศไทยอ่ะที่วัดพระดังๆเขาก็
อ๋อทองแผ่นทองเหลืองทั่วประเทศไทยเลย
จ้าง จังหวัด
ทุกจังหวัด
ทุก ประตู
เห็นวันนั้นพี่เหินเขาบอกผมว่า200 กว่าวัด
ใช่ทั่วประเทศเนี่ย้เขาก็
โอ ทั่วประเทศ
พอเราส่งไปเขาก็เขียนเราตัวที่
อ๋อเหรอ
เราก็มารอเป็นรูปพระ
อ๋อแล้วมีมวลสารหลวงปู่ด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วหลวงพ่อ
พระโสภิต 2,800 นะก็มีเหมือนกันนะ
โสภิต 2,800นะครับ
จ้ะ
ข้างล่างเป็น
หลวงปู่รอด
หลวงปู่รอดมีตะกรุดด้วยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ
จ้ะ
2,800 บาทมี
จ้ะ
รุ่นนี้สร้างกี่องค์คุณป้า
อุ้น ไม่ทราบกันอยู่บนวัด
เหรอ
ประมาณ100ได้มั้ง
ประมาณ100 องค์ หรือ200 องค์ประมาณนี้
ประมาณไม่รู้มันก็คือมีอ่ะกมลวัดยังมีอีกอ่ะ
อ๋อ 2,800 บาท ซึ่งมีมวลสารของหลวงปู่
ใช่
รอด
ก็เหมือนทองเหลืองที่เขาส่งมาแหละ 71แล้วก็มารอก็รวมเหลือองค์
แล้วก็ อ๋อแล้วก็มวลสารศักดิ์สิทธิ์จาก71 จังหวัดด้วยโอ้โหสุดยอด
จ้า เป็นจังหวัดแต่หลวงพ่อที่ดังๆเขาก็
หลวงพ่อกระจายมาให้ด้วย
จ่ายให้จานให้
ที่ หลวงปู่ดังๆอะนะ ประสบการณ์หลวงปู่มีบ้างไหมอะที่ได้ยินเขาเล่ามาหรือว่าเด็กๆเอาไปใช้
ก็มีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
แคล้วคลาดทุกคนน่ะ
แคล้วคลาด
จมน้ำก็มีจมน้ำรถชนก็ไม่เป็นอันตราย
โอ้ที่เคยเห็นจ่าๆเลย
เห็นนี่เร็วๆนี่รถฟาร์มตีลังกาท้องหงายตัวเขาไม่เป็นไรเลยหน้าปากทางเขาหลบ
เหรอ
ก่อนรถสี่ล้อชี้ฟ้าเขายังไม่เป็นไรเลย
เหรอแล้วเขาใช้รุ่นไหน
ก็รุ่นปัจจุบันนี่แหละ
อ๋อ
รุ่นเก่าก็ไม่มี
เขาขับไปยังไงป้า
เขาคือว่าเขาหลบไอ้ตัวอะไรตัวมังกรเนี่ย
ตัวมังกร
มันหลบแล้วหลบยังไงคุณ
อ๋อมันวิ่งผ่านถนน
เขาจะเข้าซอยมารับพ่อไปโรงพยาบาล
อ๋อเขาขับรถอะไร
รถเก๋งเนี่ย
รถเก๋งตีลังกาเลยเหรอ
เพราะล้อชี้ฟ้าเลยแต่ตัวเขาไม่เป็นไร
โอ้แล้วความอยู่ตรงไหนอ่ะ
ปากทางบ้านเรานี่จะเข้ามารับพ่อไปโรงพยาบาล
แคล้วคลาดเนาะ